ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามาในหัวข้อ พี่หินนะคะ มีอะไรอยากจะบอกคุณเนาะ เรามีให้เลือกทั้งหมด สาม อันค่ะทุกคน อันนี้ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สามค่ะ เลือกตามพี่หินที่ดึงดูดสายตาคุณมากที่สุดนะคะ มาค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคนที่เลือกพี่หินอันแรกกันเลยค่ะ อันนี้เป็นหินแจสเปอร์เนาะ นี่สวยงามนะทุกคน พลังงานดีนะคะ เหมาะสำหรับคนที่แบบว่า เออเป็นธาตุน้ำอะไรอย่างเงี้ย อืม มาค่ะ อันนี้เราจะมาดูพี่หินกันก่อนเนาะสำหรับคนที่เลือกพี่หินแจสเปอร์อันที่หนึ่งนี้นะ ได้เยอะเชียว เรามาดูกันค่ะ ว่าคุณได้หินอะไรบ้างเนาะคุณได้หินฟลูออไรด์นะ แสดงว่าช่วงนี้คุณจะมีการเรียนรู้อะไรบางอย่างเพิ่มเติม บางคนอาจจะต้องเรียนพิเศษเพิ่มเติม เรียนรู้อะไรบางอย่างเพิ่มเติม เพื่อให้คุณเนี่ยมี มีประสิทธิภาพมากขึ้นเนาะ มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ต่อไป Red Jasper ค่ะ ช่วงนี้คุณจะมีความกล้ามากขึ้นด้วยเนาะ กล้าที่จะทำในสิ่งที่ท้าทายนะทุกคน เนี่ยบางคนแบบอาจจะกล้าที่จะแบบกล้าที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติม กล้าที่จะออกมาเป็นตัวของตัวเองเนี่ย เพราะคุณได้อาภาไทยด้วยเห็นไหมคะ อาภาไทยก็เหมือนว่าเป็นการคิด คิดสิ่งที่มันสามารถที่จะต่อยอดธุรกิจของคุณได้ด้วยเนาะ เนาะ เป็นแบบเป็นหินอาภาไทยเนี่ยเป็นหินที่แบบเหมาะสำหรับศิลปินคนที่แบบมีความคิดสร้างสรรค์อะไรเงี้ยนะทุกคน เนี่ยแสดงว่าคนที่เลือกกองที่หินพี่หินอันที่หนึ่งเนี่ยแสดงว่าบางคนแบบเป็นศิลปินด้วยนะ เป็นนักวาดภาพ เป็นนักแต่งเพลง เป็นนักแบบเขียนบทกลอนอะไรเงี้ยก็ได้เนาะ ต่อไปนะคะ คิดว่าคุณต้องมีการสมดุลพลังงานด้วยเนาะ สมดุลพลังงานคุณต้องมีสมาธินะ เพราะคุณได้อเมทิสนะทุกคนคุณได้อเมทิสแสดงว่าคุณจะต้องมีการปรับในเรื่องของความสงบทางด้านจิตใจของคุณเองเนาะ ช่วงนี้เป็นไปได้ว่าบางคนอาจจะใจร้อนนะคะ กล้องมันจะหลุดโฟกัสบ้างอะไรอย่างงี้บ้างนะทุกคน ขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็มี Tiger Eye อ่ะ Tiger Eye อันนี้ บางคนถ้าเกิดว่าใครจะมีการเดินทางต่างๆ การค้าขาย การเดินทางคุณจะปลอดภัย การค้าขายคุณจะดีนะคะโอเค ต่อไป คุณได้อะไรอีก Smoky Quartz นะคะ สิ่งใดที่ไม่ดีเนาะ สิ่งใดที่ไม่ดีนะคะ มันจะ ถูกผลักออกไปเนาะเพราะคุณได้ Tiger Eye มาเยอะเลยอะทุกคนก็คือคุณอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหรือว่าคุณแบบช่วงนี้คุณมีสติ พร้อมมากพอที่จะต่อสู้กับ สิ่งต่างๆที่จะเข้ามาหาคุณอะไรเงี้ย เนาะจริงๆแล้วหลักๆคือกองกองที่หนึ่งนะคะพี่หินอยากให้คุณเนี่ยมีฝึกสมาธิเยอะๆนะคะเรียนรู้เยอะๆแล้วก็มีความกล้าที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆเพิ่มเติมเพื่อที่จะต่อยอดในเรื่องของการค้าขายการเรียนก็ได้ค่ะ การค้าขายการงานของคุณก็ได้ คุณจะมีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีมากยิ่งขึ้นเนาะคุณมีสิทธิ์ที่จะมีชื่อเสียงได้ในอนาคตด้วยนะคะ อืมแล้วก็ จริงๆคุณได้โกเมนด้วยนะเนี่ย มีโกเมนด้วยนะทุกคนมันจะออกสีดำๆนะคะในในจอเนี่ยเนาะ จริงๆมันจะออกแดงๆนะทุกคนก็คือไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มัน มันจะมี ความสำเร็จเกิดขึ้นไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่มันจะถูกผลักออกไป เนาะ บางทีอาจจะด้วยพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ดีพลังงานของตัวคุณเองก็ดีอะไรเงี้ย ไพ่เอ้ยไม่ใช่ค่ะหินถึงอยากให้คุณแบบปรับสมาธิให้มันนิ่งมีให้มีความสงบมากขึ้นนะทุกคน โอเค ต่อไปค่ะเดี๋ยวแม่หมอขอสุ่มลูกเต๋าเพิ่มนะสำหรับคุณกองที่หนึ่งเนาะ สุ่มๆนะทุกคน อืม อย่างที่ว่าเนอะทุกคนเนาะบางคนจะได้แบบ ปกป้องจากพยานอันตรายอ่ะอาจจะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นก็ได้สิ่งที่มองเห็นก็ได้อะไรเงี้ยแต่เนี่ยมันจะออกเตือนแบบสิ่งที่มองไม่เห็นอะไรเงี้ยนะทุกคน เป็นไปได้ว่าบางคนก็อาจจะแบบคุณลองซื้อ Tiger Eye มาติดตัวไว้ก็ได้นะคะสำหรับคนที่มาเลือกกองที่หนึ่งเนาะเนี่ย อืม ยิ่งคุณก็สามารถทำบุญได้ด้วยนะคะ ช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเนาะไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่นะคนที่เลือกพี่หินอันที่หนึ่งก็คือคุณจะมีการเติบโตมากยิ่งขึ้นคุณจะรู้ว่าตัวเองมีภาวะความเป็นผู้นำมากขึ้นอย่างที่พี่หินบอกตอนแรกว่าคุณจะมีความกล้ามากยิ่งขึ้นก็คือคุณมีสิทธิ์ที่จะได้คุณคุณมีสิทธิ์ที่จะได้เป็นผู้นำหรือว่ามีสิทธิ์ที่จะได้เป็น ผู้บุกเบิกไอเดียอะไรบางอย่างที่คุณได้ทำไว้เนาะ ต่อไป ใครที่อยากจะไปพักผ่อนนะคะ คุณสามารถพักผ่อนได้เลยเนาะเพราะมันเป็นรูปเต็นท์ขึ้นมานะทุกคนใครจะไปแคมปิ้งใครจะไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจนะทุกคนเป็นสิ่งที่ดีนะ พี่หินอยากให้คุณทำนะคะทำให้จิตใจคุณสงบลงด้วยเนาะ โอเคสุดท้ายค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูไพ่ยิปซีกัน ไพ่ยิปซีจิ๋วแม่หมอขอสามใบนะคะ สำหรับคนที่มาเลือกกองที่หนึ่งเนาะ อันแรกค่ะคุณได้ Eight of Cup เนาะคุณจะได้ออกมาจากปัญหา ที่มัน เรื้อรังมานาน เนาะ คุณจะได้ออกมาจากปัญหาที่คุณได้เจอมานาน มันไม่โฟกัสอะทุกคน มันไม่โฟกัสปัญหาทุกคน แป๊บหนึ่งนะ โอเค ไม่เป็นไร ก็คือปัญหาที่คุณเจอมาเนี่ย คุณจะออกมาจากปัญหาที่คุณเจอมาได้นะคะ อืม อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง ทุกอย่างต้องใช้เวลานะทุกคน อย่าใจร้อนเนาะ อย่างที่แม่หมอเคยบอกไปทุกๆคลิปเลยนะคะ คุณจะสามารถออกจะมาออกจากปัญหาของคุณได้เนาะ อืม บางคนอาจจะใช้เวลา แปด เดือน ในการที่คุณจะทำใจออกมาจากปัญหานี้ได้ เนาะ หลักๆเลยก็คือ คุณจะต้องรอให้เป็นนะ ต่อไป คุณได้ ว้าว คุณได้หนึ่งเหรียญค่ะทุกคน หนึ่งเหรียญหมายถึงอะไร หมายถึงว่าคุณจะมีได้จับโปรเจกต์ใหญ่และโปรเจกต์นั้นเนี่ย มันจะทำเงินให้กับคุณเนาะ ถ้าเกิดว่าใครที่ทำงานออนไลน์อยู่มีสิทธิ์ที่ช่วงนี้ค้าขายออนไลน์คุณจะมียอดเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะเนี่ย อืม หลังจากที่สิ่งไม่ดีผ่านไปแล้วเนี่ย สิ่งดีๆกำลังต่อคิวเข้ามาแล้วค่ะทุกคน อันสุดท้ายค่ะ ว้าว เป็นไพ่หกไม้ค่ะทุกคน เห็นไหมเอ่ย ไม่โฟกัสอะ ไม่เป็นไรนะทุกคน ไพ่หกไม้ค่ะ คือเป็นไพ่ของการที่คุณจะประสบความสำเร็จเนาะ มีคนคอยช่วยเหลือคุณ มีคนคอย support คุณ มีคนคอย สนับสนุนคุณในทุกเส้นทางที่คุณได้เดินไปตลอดเส้นทางเลย จะมีคนที่ คุณคิดว่า เขาเป็นหนึ่งในคนที่คอยผลักดันคุณให้คุณประสบความสำเร็จอะ เนาะ มีสิทธิประสบความสำเร็จสูงค่ะทุกคนสำหรับคนที่มาเลือกกองที่ พี่หิน กองที่หนึ่งเนาะ อืม ยังไงก็แม่หมอขออวยพรให้คนที่มาเลือกพี่หินกองที่หนึ่งทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับท่านใดเนาะที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถทักมาได้เลยค่ะที่เพจ ไอ จี tarot underscore mint ห้าหกเก้า ได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับท่านใดเนาะที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปต่อๆไปเนาะแม่หมอฝากกดไว้ด้วยนะคะ มาค่ะทุกคนสำหรับคนที่เลือกพี่หินก่อนอันที่สองอันนี้นะคะ เป็น Rainforest Jasper หรือเปล่านะแม่หมอไม่แน่ใจเนาะ อืม เหมาะสำหรับคนธาตุธาตุน้ำทุกคน แต่ธาตุดินด้วยหรือเปล่าแม่หมอไม่แน่ใจเนาะ โอเคเรามาดูกันเลยค่ะ อันแรกเลยเนาะเดี๋ยวเรามาดูพี่หินกันก่อน พี่หินมีอะไรอยากจะบอกคุณสำหรับคนกองที่สอง ได้มาแล้วนะทุกคน โอเค เรามาดูกันเลยค่ะ คิดว่าคนที่เลือกพี่หินกองที่สองเนี่ย ชิ้นที่สองเนี่ย คุณจะมีความกล้ามากยิ่งขึ้น ไม่ว่าคุณจะหวังอะไรอยู่ก็แล้ว แต่ช่วงนี้คนกองที่สองที่เลือกพี่หินกองที่สองคุณมีสิทธิ์ประสบความสำเร็จ คุณมีสิทธิ์สมหวังสูงนะ เพราะว่าคุณได้ เอ่อ flower flower jasper หรือเปล่า แม่หมอไม่แน่ใจนะ flower agate นะทุกคน flower agate แม่หมอพูดผิด การสื่อสารของคุณสำคัญในช่วงนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกพี่หินชิ้นที่สอง การสื่อสารของคุณสำคัญมากเนาะ เพราะคุณได้หินลาพิสลาซูลี่นะคะ เหมือนกับว่าคุณจะสมหวังได้ต่อเมื่อคุณกล้าที่จะสื่อสารในสิ่งที่คุณคิดในสิ่งที่คุณต้องการเนาะ แล้วก็ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปไหนหรือว่าคุณจะเจอสิ่งไม่ดีอะไรยังไงเนี่ย คุณจะมีสิ่งที่คอยปกป้องคุ้มครองคุณอยู่เพราะคุณได้ Tiger Eye ด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณจะค้าขาย ถามว่าค้าขายค้าขายดีไหม เท่ากับว่าการค้าขายคุณใช้การพูดจาเป็นหลัก มันจะมีเงินเข้ามาค่ะทุกคนเนาะ ไม่ว่าคุณจะวางยอดไว้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ คุณมีโอกาสสมหวังสูงเนาะ มันจะเป็นไปตามยอดที่คุณตั้งไว้ด้วยนะ สำหรับคนที่เลือกพี่หินอันที่สองเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าพูดถึงในเรื่องสุขภาพเนี่ยของคนกองที่สองพี่หินอันที่สองก็คือให้ระวังในเรื่องของระบบเลือดเนาะ ระบบเลือดนะคะทุกคน อืม แต่การเดินทางคุณไม่ต้องห่วงนะ เรื่องการเดินทางคุณไม่ต้องห่วงเลย เรื่องการงานด้วย ค่อนข้างดีนะคะ มาค่ะ ต่อไปเรามาเลือกลูกเต๋ากันนะทุกคน เรามาทอยลูกเต๋ากันว่า ลูกเต๋ามีอะไรอยากจะบอกคุณเพิ่มเติมไหม ต้นไม้นะคะ มีใครที่อยากไปเที่ยวตามป่าเขาตามสวนสาธารณะอ่ะ บางคนอยากไปกาวดิ้งตัวเองคุณสามารถไปได้เนอะตามธรรมชาติต่างๆที่มีต้นไม้ใหญ่ๆอ่ะทุกคนสามารถไปได้เลยอยากจะไปสัมผัสต้นไม้สัมผัสใบหญ้าไปรับลมไปรับแสงแดดอะไรเงี้ยซึ่งคิดว่ามันจะดีกับพลังงานของคุณเองเนาะโอเคต่อไปค่ะนะต้นไม้มาดอกไม้ก็มานะทุกคนอันนี้แม่หมอนึกถึง The Sun เนาะหมายถึงการที่คุณจะประสบความสำเร็จอย่างที่แม่อย่างที่หินบอกเนาะว่าพี่หินบอกว่าคุณจะมีสิทธิ์สมหวังในสิ่งที่คุณตั้งเป้าไว้ค่อนข้างสูงเนาะอืมโดยเฉพาะใครที่ทำเกี่ยวข้องกับการสื่อสาร การสื่อสารต่างๆนะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จนะคะ มีชื่อเสียงนะทุกคนกองที่สองเนี่ยคุณมีสิทธิ์ที่จะมีชื่อเสียงได้ในอนาคตค่ะ ต่อไปคุณเป็นรูปรอยเท้าเนาะ คิดว่าคุณอาจจะต้องมีการเดินทางไปไหนสักที่หนึ่งเนาะ อาจจะเป็นการเดินทางไปหาธรรมชาติ เดินทางไปพักผ่อน เดินทางไป present งานของคุณก็ได้เนาะ หรือไม่ก็ระหว่างที่คุณเดินทางเนี่ยคุณสามารถที่จะ create งานหรือว่าคิดคิดงาน ได้ ดีนะทุกคนและมีสิทธิ์ประสบความสำเร็จสูงด้วยนะคะ อืม ดีมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูไพ่ยิปซีจิ๋วกันค่ะทุกคน แม่หมอขอสามใบเนาะ แปดดาบทุกคน คิดว่า ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคุณมีสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันอึดอัดมันหาทางออกไม่ได้หาทางออกไม่เจอเนี่ย อืม ให้ให้คุณแบบอดทนกับมันอีกนิดนึงเนาะ เพราะมันแปดดาบแล้วอะทุกคน คิดว่ามันน่าจะใกล้จบแล้วค่ะ เหมือนกับว่าหรือไม่อีกในหนึ่งก็คือว่าให้คุณลองลองเปิดใจดูกับสถานการณ์ต่างๆที่คุณเจอ บางทีคุณอาจจะปิดกั้นความคิดตัวเอง ปิดกั้นความรู้สึกตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วอะถ้าเกิดว่าคุณลองลองโอเพนดูอะคิดว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ เนาะ เปิดใจยอมรับ เปิดใจ เอ่อ รับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ต่อไปค่ะ คุณได้ Page of Wands Page of Wands หมายถึงอะไร หมายถึงการเริ่มต้น การเริ่มต้นสิ่งใหม่ การเริ่มต้นเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เนาะ การเริ่มต้นเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ บางทีอาจจะเป็นการ เรียนรู้อะไรบางอย่างเพิ่มเติมของคุณ เรียนรู้ในการสื่อสารเพิ่มเติมนะคะ เรียนรู้ใน เทคนิคต่างๆเพิ่มเติม แล้วมันจะเป็นการมองอนาคตที่แบบที่คุณจะมองมันขาดอะค่ะ เนาะ ขอเพียงแค่ว่าคุณ คุณลองเริ่มดูนะคะ คุณลองเริ่มดู เนาะ กับสิ่งใหม่สิ่งนั้นที่คุณคิดว่า มันจะนำพาคุณไป สู่ ความคิดไปสู่ ความสำเร็จได้ในอนาคต นะคะ คุณมีสิทธิ์ที่จะแบบอยากเรียนนู่นเรียนนี่เพิ่มเติมด้วยนะเนี่ย ต่อไป อันนี้เป็นไพ่ เจ็ดดาบ อืม แล้วระหว่างที่คุณเรียนรู้เนี่ยนะ พี่หินเนี่ย พี่หินกองที่สองเนี่ย อยากให้คุณ แอบแอบนิดหนึ่ง แอบแอบในการเรียนรู้อะไรบางอย่างเพิ่มเติม บางทีคุณอาจจะแบบไม่ต้องไปบอกใครทุกคนอะไรเงี้ย แต่ว่าบอกเฉพาะคนที่คุณสนิทจริงๆ คนที่คุณแบบไว้เนื้อเชื่อใจเขาจริงๆอะไรเงี้ย แล้วมันจะ ทำให้ตัวคุณเนี่ย สำเร็จได้ เร็วยิ่งขึ้นเนาะ หรือว่านะคะ ถ้าเกิดว่าช่วงนี้ค่ะ คุณรู้สึกว่าคนรอบตัวคุณเนี่ย คุณมีความระแวงคนรอบตัวคุณในช่วงนี้อะไรเงี้ย เออ ก็ให้คุณแบบ ลอง ลองเปิดเปิดใจดูว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในสถานการณ์ที่คุณเป็นเขาอะไรเงี้ยคุณจะทำยังไงอะไรเงี้ยแบบคิดแบบ สลับตัวกันอะไรเงี้ยทุกคน เพราะเพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องคิดมากด้วยเนาะ แล้วก็ อาจจะมีแบบการ การโดนหลอกอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ต้องระวังให้ดีนะคะคุณก็ต้องแบบมีมีสติทุกครั้งเวลาที่คุณจะเริ่มทำอะไร ถ้าเกิดว่าใครมาหลอกให้คุณแบบลงทุนโน่นลงทุนลงลงทุนนี่อะไรเงี้ย ให้ให้คุณคิดให้รอบคอบก่อนเนอะบางทีคุณอาจจะลองปรึกษาคนที่อยู่ใกล้ๆคุณอะไรเงี้ย เนาะสำหรับคนที่เลือก พี่หินอันที่สองก็มีคำเตือนอยู่ว่า อย่าอย่าเชื่อคนง่ายในช่วงนี้เนาะ อืม แล้วก็ หลักๆเลยเนี่ยคุณมีเกณฑ์จะสมหวังในในสิ่งที่คุณคิดที่คุณตั้งเป้าไว้ค่อนข้างสูงนะคะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะทุกคน โอเคสำหรับคนที่มาเลือกกองที่สองนะคะแม่หมอขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีเนาะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจดูดวงส่วนตัวสามารถทักได้เลยค่ะที่เพจ ไอ จี tarot underscore mint ห้าหกเก้า ได้เลยนะคะสำหรับท่านใดเนอะที่สนใจ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปต่อๆไปเนาะแม่หมอฝากกดไว้ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะคุณที่เลือกพี่หินอันที่สามเป็นหินออร่า ออร่า ควอต นะทุกคน พลังดีมากค่ะ อันนี้เหมาะสำหรับทุกธาตุเลยเนาะ โอเคก่อนอื่นนะคะเรามาดูพี่หินกันก่อนค่ะ เรามาดูกันพี่หินอยากบอกอะไรกับคุณ สำหรับคนที่มาเลือกพี่หินอันที่สามนะคะ คุณได้หิน Flower Agate ค่ะ Fluorite นะคะ Apatite Smoky Quartz นะคะ เอ่อ Tiger Eye แล้วก็ Clear Quartz มี rose quartz เล็กๆด้วยนะคะ คนที่มาเลือกกองที่ พี่หินอันที่สามนะคิดว่าช่วงนี้ค่ะคุณจะมีการเรียนรู้อะไรบางอย่างเพิ่มเติมและจริงๆแล้วเนี่ยคุณจะต้องมีการเคลียร์พลังงานอะไรบางอย่างของตัวคุณเองเนาะให้มัน ให้มันแบบสมมุติถ้าเกิดว่าคุณช่วงนี้คุณรู้สึกว่าจิตใจคุณเนี่ย วิตกกังวลมีความขุ่นหมองอะไรบางอย่างอยู่ให้คุณลองเคลียร์พลังงานตัวเองอาจจะเป็นการ เอ่อไปเที่ยวทะเลนะคะไปเที่ยวน้ำตกเนาะให้แบบสายน้ำพัดผ่านตัวเราไปอะไรอย่างนี้ไปอยู่กับธรรมชาติสายลมแสงแดดหรือว่าบางคนเนี่ยค่ะถ้าเกิดว่าคุณมีหิน clear quartz อยู่แล้วนะคะให้เอาหิน clear quartz เนี่ยมาทั้งมานั่งสมาธิเนาะ พอพี่หินเนี่ยจะช่วยเคลียร์พลังงานให้เราแบบเข้าถึงสมาธิได้เร็วขึ้นมากๆนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์นะสำหรับคนที่เลือกพี่หินออร่าควอตเนี่ย คุณจะมีเสน่ห์เพิ่มมากขึ้นเพราะคุณได้ rose quartz อันจิ๋วมาด้วยเห็นไหมคะอืม ไม่ว่าคุณจะคิดงานอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ในการค้าขายในการเรียน ช่วงนี้คุณมีสิทธิ์ที่จะหัวหัวคุณจะแบบปี๊ดปาดปูดปาดมาก คุณจะคิดนู่นคิดนี่ได้ค่อนข้างที่จะดี ถ้าเกิดว่าคุณยิ่งเคลียร์พลังงานของคุณด้วยแล้วเนี่ย คิดว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะกระจ่างชัดมากยิ่งขึ้นเนาะ smoky quartz คุณก็มีด้วยนะ ไม่ว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ที่เข้ามาแบบไม่ดีอะค่ะ มันมีสิทธิ์ที่จะโดนเด้งออกไปเนาะ อาจจะเป็นพลังงานลบๆจากคนรอบข้างคุณ หรือว่าเป็นพลังงานลบๆของตัวคุณเอง คุณต้องเคลียร์ให้ มันกระจ่างสว่างนะทุกคน มันจะดีค่ะ สำหรับใครที่เป็นศิลปินนะ อารมณ์แบบศิลปิน นักวาดภาพ นักออกแบบ นัก create งานต่างๆ ช่วงนี้คุณอาจจะมีการเรียนรู้อะไรบางอย่างเพิ่มเติมเนาะ เพื่อที่จะเสริม เสริมของคุณให้แบบดีมากยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ โอเค ต่อไป เรามาดูลูกเต๋ากันค่ะ คุณนะคะ จะมีข้อความอะไรถึงคุณบ้างนะคะ โอเค มีพระจันทร์นะ ธนูโลกนะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ทำเกี่ยวกับงานออนไลน์ งานออนไลน์ธุรกิจที่มันเป็นเกี่ยวข้องกับออนไลน์นะคะ มีสิทธิ์ที่คุณจะตั้งเป้าไว้และประสบความสำเร็จสูงนะ คุณจะมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะในช่วงนี้นะ คนที่มาเลือก พี่หินออร่าควอตนี้นะคะทุกคน พี่หินอันที่สามเนี่ยเนาะ อืม คุณจะมี คุณจะมีชื่อเสียงมากขึ้นอ่ะ คิดว่านะ ถ้าเกิดว่าดูจากพลังงานโดยรวมนะ ที่แบบพออ่านได้ทุกคน คุณจะมีชื่อชื่อเสียงมากขึ้น คุณจะมีเป้าหมายใน ในการทำ อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วคุณจะมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นในการที่คุณได้ทำสิ่งสิ่งนั้นน่ะ ทุกคน อืม แต่ต้องอย่าลืมเคลียร์พลังงานนะ คนกองที่สามสำคัญเนอะเรื่องเคลียร์พลังงาน โอเค เรามาดูไพ่ยิปซีสามใบค่ะ คุณได้เดทเนาะ อืม คิดว่าคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเข้ามาหาคุณนะ คนที่มาเลือกพี่หินอันที่สาม คุณจะมีการเปลี่ยนแปลง คุณจะมีการ transform ตัวเอง คุณจะมีการ พัฒนาตัวของคุณเองให้มันแบบ ดีมากขึ้น เหมือนกับหนอนที่อยู่ในดักแด้ปุ๊บ คุณกำลังจะกลายเป็นผีเสื้อละ คุณกำลังจะเฉิดฉาย คุณกำลังจะสวยงามละ มันอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะทุกคน อืม ผมว่าคุณผ่านการเรียนรู้มาเยอะ คุณผ่าน กระบวนการการเรียนรู้ต่างๆมาเยอะก็เป็นไปได้นะคะ ต่อไป The Moon ค่ะ อืม ถ้าเกิดว่าใครที่ช่วงนี้แบบทำงานเกี่ยวกับ สิ่งลึกลับ สิ่งลี้ลับ คุณจะมีเซนส์ที่ดีขึ้นนะ เนาะ คุณจะมีเซนส์ที่ดีขึ้น บางคนอาจจะสามารถที่จะติดต่อกับวิญญาณได้ในช่วงนี้ คุณจะมีเซนส์อะไรบางอย่างรู้ว่า เอ๊ะ มันมีนะ หรือว่า เขาจะมาสื่ออะไรกับคุณอะไรอย่างเงี้ย อืม เนี่ย เพราะมันเป็นพระจันทร์กับ The Moon มานะทุกคน อืม อันนี้น่าสนใจ เหมือนกับว่าช่วงนี้คุณจะมีเซนส์แรงมากเป็นพิเศษ เซนส์แรงมากเป็นพิเศษ บางทีมันอาจจะสามารถที่จะทำให้ ตัวคุณเนี่ยมีมีเป้าหมายในการทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ได้ ค่อนข้างดี ค่อนข้างโดดเด่นนะทุกคนนะ อันที่สามค่ะ เจ็ดถ้วยนะ งานสื่อออนไลน์ต่างๆ งานอะไรก็แล้วแต่ที่มันแบบต้องใช้จินตนาการ คุณสามารถทำได้ดีเนาะ บางคนอย่างที่แม่หมอบอกไป ถ้าเกิดว่าใครที่แบบเล่าเรื่องผีอะไรเงี้ย ทำคอลัมน์เกี่ยวกับโลกวิญญาณ โลกหลังความตายอะไรเงี้ย คุณมีสิทธิ์ทำได้ดีนะ เพราะว่าคุณแบบเจอกับตัวเองอะ แล้วคุณแบบมีมี passion กับสิ่งสิ่งนั้น คุณมี story ที่มันน่าสนใจอะ แล้วคุณสามารถเอามาทำให้มันเป็นบทประพันธ์ หรือว่าเป็นหนังสืออะไรเงี้ย คุณสามารถทำได้ดี เนาะ บางคนอาจจะเขียน หรือมันก็เป็นแบบการเล่า เล่าเรื่องออนไลน์ เดี๋ยวนี้แบบมีคนทำแบบเล่าเรื่องผีกันเยอะใช่ไหมทุกคน คุณก็อาจจะทำได้ดีด้วยเช่นกัน หรือว่าแบบเล่าเกี่ยวกับพวกเรื่อง ความเป็นความตายอะไรเงี้ย คุณสามารถทำได้ดีมากๆนะคะ สำหรับคนที่มาเลือกพี่หินกองที่สาม ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็แล้วแต่คุณเป็นคนที่เซนส์ดีมาก แล้วก็คุณเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีมากเช่นเดียวกัน เนาะ โอเค สำหรับคนที่มาเลือกพี่หินอันที่สามนะคะ แม่หมอขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีเนาะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่สนใจดูดวงส่วนตัวสามารถทักมาได้นะคะ ที่เพจ ไอ จี tarot underscore mint ห้าหกเก้า ได้เลยนะคะ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะคะ กดให้เป็น กดเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะทุกคน คลิปนี้ไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ